สวัสดีครับติ่ง TiY ครับ วันนี้เรามาเป็นสักขีพยานแล้วก็เป็นส่วนร่วมในการพาน้อง ATTO 3 คันนี้นะครับ 6 เดือนจะวิ่งไปทั้งหมด 160,000 กิโลเมตรเลยนะ ตอนนี้ก็วิ่งไปแล้วประมาณ 140,000 กิโลเมตรเนี่ยเรามาทดลองเส้นทางที่จะวิ่งไปที่ผาอีต่องนะครับ ก็คือจากกรุงเทพเนี่ยวิ่งมาที่บ้านโป่งหยุดบ้านโป่งก่อนเล็กน้อย แล้วมาที่ PT Station นะครับ ก่อนที่เราจะวิ่งขึ้นไปที่ผาอีต่อง เราก็ต้องเตรียมไฟไว้ก่อนแล้ววิ่งขาขึ้นด้วยทางขึ้นเขานะฮะก็ต้องเผื่อไว้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบๆเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะไหมจากวิ่งมา 140,000 กว่าโลเนี่ยนะมาส่องจานเบรกดูด้วยไหมเดี๋ยวส่องจานเบรกกันนะครับ ล้อหน้าซ้ายนะครับ โดยรวมเท่าที่ส่องเนี่ยมีแต่รอยที่เป็นริ้วนะแต่ไม่มีรอยร้าวอะไรอย่างนี้นะไม่มีจุดที่ แคร็กลึกเท่าไหร่ไม่มีนะ ล้อหลังด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับเท่าที่สังเกตนี่ก็จะเป็นแค่ ริ้วอะนะฮะ ไม่ได้มีรอยที่แยกแตกออกมาเป็นรอยแคร็กนะ ล้อหลังด้านขวาก็เหมือนกันนะ ไม่ได้เห็นรอยริ้วนะจะมีลักษณะเป็นริ้วที่เป็นแนวขวางเหมือนกันเล็กน้อยแต่ว่าไม่ใช่เป็นรอยแคร็กแบบแตกนะฮะ ส่วนล้อหน้าด้านขวานะครับก็ มันจะมีรอยเป็นริ้วเล็กน้อยเห็นไหมแต่ว่ามันไม่ได้เป็นรอยร้าวนะฮะ เกิดจากการเสียดสีทั่วไปหรือการขัดนะครับ ก็โดยรวมยังโอเคนะฮะ แล้ว feeling ในการที่เรานั่งเป็นผู้โดยสารเนี่ย ยังไม่ได้เห็นว่ามันจะแตกต่างไปจากตอนที่รถใหม่ๆนะ
โดยการเดินทางช่วงแรกของเราเริ่มที่กรุงเทพมหานคร จากจุดที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 10 เมตร มาจนถึงปตท.ท่ามะขาม เพื่อแวะเติมไฟ และเราก็พักทานอาหารเที่ยงไปด้วย จุดนี้อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 52 เมตร โดยช่วงแรกนี้วิ่งไปเป็นระยะทางประมาณ 134 กิโลเมตร ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไป 36% เหลือ 62% หรือ 3.72 กิโลเมตรต่อ 1% ซึ่งถึงแม้ระดับแบตเตอรี่จะเหลือ 62% แต่ก็ยังสามารถรับกำลังไฟได้ถึงกว่า 80 กิโลวัตต์ ชาร์จเต็ม 100% ใช้เวลาประมาณ 40 นาที และเราก็ทำการขับช่วงที่ 2 ในเส้นทางจากปตท.ท่ามะขาม มุ่งหน้าไปยังเขื่อนเขาแหลม หรือเขื่อนวชิราลงกรณ์ ซึ่งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 151 เมตร
โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางกันมา ประมาณ 135 กิโลเมตรแล้วนะฮะ เหลืออีกแค่ 21 กิโลเมตรจะถึงจุดพัก แล้วเดี๋ยวผมก็จะสลับกับพี่โต้งนะฮะ ความรู้สึกก็บอกอีกทีเลยว่าเหมือนกับรุ่นในจีนเลย ไม่ได้แตกต่างกันนะฮะ แล้วโทรมไหมวิ่งมา 141,000 ใกล้ๆ 2,000 ละจริงๆแล้ว ไม่ได้แตกต่างกันเหมือนกันนะ ผมรู้สึกว่าขับรถใหม่กับขับคันนี้น่าจะมีความรู้สึกใกล้เคียงกัน อาจจะมีบางอย่างที่ ต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะพวงมาลัยนะครับ เอนซ้ายเล็กน้อยแต่ไม่เยอะ แต่ถ้าใครที่ใช้ระบบช่วยเหลือการขับขี่แล้วมี lane keeping เนี่ย คุณต้องระวังนะ อาจจะต้องประคองพวงมาลัยหนักนิดหนึ่งนะครับ แต่อย่างอื่นนี่โอเคเลย ช่วงล่างด้านหลังนี่พี่นั่งด้านหลังก็ ไม่รู้สึกอะไรนะพี่เนาะ
สบาย
สบายหลับเนี่ยเงียบ นั่งขามานี่โอ้โหทำไมเงียบจัง <laughs> นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ขับสบายขับสนุก อันนี้ผมขับ eco เลยนะ ไม่ได้ปรับไปเป็นโหมดสปอร์ตอะไรเลยนะครับ วิ่งชิวๆแล้วผมก็ตั้ง regen เป็นแบบสูงสุดเลยนะฮะ ฉะนั้นก็อาจจะมีอาการหน่วงบ้าง เนี่ยนะฮะ ข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้าก็ทุกๆคนน่าจะรู้นะฮะ แรงบิดสูงสุดตอนที่ ยังไม่มีรอบเลยนะ ก็เป็นข้อดีที่ ทำให้ใครที่ต้องการอะไรแบบทันใจหน่อยเนี่ย มาขับรถไฟฟ้าแล้ว กลับไปขับรถที่บ้านอาจจะรู้สึก ว่ามันอืด นะครับ พร้อมไหมพี่ต้องพร้อมลุยยัง
พร้อมแล้วฮะ
ซัดกาแฟไปแล้วนะ
ใช่ ไม้ต่อไปนี่ผมแล้วเดี๋ยวจะขับขึ้นเขาแล้ว
ไม้ต่อไปนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนนั่งหน้าผู้โดยสารด้านหน้าและผู้โดยสารด้านหลังจะอ้วกกัน
ช่วงล่างแบบ5ลิงก์ของเขานี่มันไม่ธรรมดาเนี่ยเท่าที่นั่งมานี่การโยนตัวเข้าโค้งนิ่งดีเกิน
จริง
หนึบๆไปเลย นุ่มนะ แต่ไม่ย้วย
นุ่มแต่ไม่ย้วยใช่
ใช่ ความเจ๋งนี่ผมว่านะไอสิ่งที่เราอยากรู้เนี่ยบ้านอีตองเนี่ย ที่อยู่บนยอดเขาใกล้ปิล็อกที่จะทะลุออกไปพม่าติดชายแดนคาบเกี่ยวกันเลยเนี่ย เดี๋ยวได้รู้เขาบอกนี่เป็นรถไฟฟ้า 100% EV รุ่นแรกจะขึ้นไปบนนั้น เอาเดี๋ยวได้รู้กัน
จริง
เราก็โชคดีป่ะ
สี่คนแรกด้วย
4 คนแรกที่จะได้ขึ้นไปเหมือนกันขับรถไฟฟ้า 100%
ต้องบอกงี้เลยเนี่ยนั่งเต็มคันรถวิ่งเกินหลักแสนกิโล คันแรกที่จะไปนะ
มีไหมมีเสียงอะไรไหม เสียงก็แก๊กก็แก๊กยังนะ
ไม่นะ
ถ้านับความสึกหรอนะ จริงๆแล้วความสึกหรอนะกับการใช้งานที่100,000ใช่ไหม160,000 กิโลเมตรเนี่ย ถ้าใช้เนี่ยมันต้อง5 ปีฮะ
ใช่
กว่าจะได้เผลอๆบางคนก็ไม่ได้การใช้งานแบบนั้นเนี่ยผมว่าอาจจะโทรมน้อยกว่าที่เขาเอามาทดสอบแบบนี้ด้วยซ้ำเพราะอันนี้คือ6 เดือน จะต้องให้ได้ 160,000 กิโลเมตร ไอ้แบบนี้แสดงว่าเขาต้อง
ใช่ใช่
ตะบี้ตะบันขับแบบ4 กะ
ใช่
ควงเพื่อให้ครบ24 ชั่วโมงแรกๆเขาบอกขับแบบธรรมดาก็คือ8 ชั่วโมง12 ชั่วโมงแต่หลังๆเนี่ยเขาเล่น เต็มรูปแบบเลย24 ชั่วโมงจอดชาร์จ ไม่ดับเครื่อง โอ้ น่าสนใจแบบนี้น่าจะโทรมกว่า แต่เท่าที่มานี่ยังไม่เห็นนะ
จริงๆ การทดสอบแบบนี้มันยิ่งทำให้ เราเห็น สถานการณ์ที่น่าจะแย่ที่สุดละในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบบทรหดนะ
อืม
เพราะปกติเวลาคุณจอดชาร์จอยู่บ้าน กระแสไฟมันก็ไม่ได้แรงนะ มันก็เป็นการถนอมแบตเตอรี่ไปในตัว
อ่า
แต่นี้ DC ชาร์จ DC ชาร์จ
ใช่ชาร์จแบบ
โอ้โหเอาแบบโหดสุด
เร็วแบบตลอดตลอด
จริง
แล้วที่สำคัญเขาขึ้นเหนือ ล่องใต้ เจอทุกสภาพเส้นทาง จะขาดก็แค่หิมะมั้ง แล้วก็ทะเลทราย
อืม เดี๋ยววิ่งขึ้นปักกิ่งดีไหมพี่
<laughs> อันนี้ต้องถามเพื่อนร่วมทริป <laughs> เราทะลุออกพม่ากันเลยไหม <laughs> ขับรถไฟฟ้านี่ผมว่าไม่ต้องกลัวขโมยนะ เพราะขโมยไม่รู้จะเอาไปชาร์จตรงไหนได้
ขโมยต้องไปอยู่บนยอดดอยพี่
อืม
พอมันวิ่งลงมันก็ชาร์จไปในตัว
น่าจะใช่น่าจะใช่
ตอนนี้เราเหลืออีก 26 กิโลเมตร จะแตะ 142,000 แล้วนะครับ
อืม อืมเดี๋ยวก็จะมีกรุ๊ปอีกกรุ๊ปหนึ่งที่มารับช่วงต่อจากเรานะเขาจะวิ่งลงภาคใต้ใช่ไหม
ใช่ครับ โอเค เดี๋ยวเราลุยกันไปแล้วไม้ถัดไปผมขอส่งต่อให้พี่โต้งนะ
มีจุดให้เราได้เติมไฟอีกเล็กน้อยครับ และถึงแม้ว่าตู้นี้จะจ่ายไฟ 3 เฟสที่ 22 กิโลวัตต์ แต่ถ้าหากรถของเรารองรับไฟกระแสสลับที่เฟสเดียว ก็จะรับกำลังไฟเข้าได้มากสุดไม่เกิน 7 กิโลวัตต์ครับ ช่วงที่ 2 นี้เราวิ่งไปเป็นระยะทางประมาณ 151 กิโลเมตร ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไป 44% เหลือ 56%หรือ 3.43 กิโลเมตรต่อ 1%และเราชาร์จไปเกือบชั่วโมง ได้ไฟเพิ่มมา 7%เป็น 63%ก่อนออกเดินทางช่วงสุดท้าย การขับช่วงสุดท้ายจากเขื่อนวชิราลงกรณ์มุ่งหน้าไปยังเนินช้างศึกเป็นระยะทางประมาณ 68 กิโลเมตร ถึงแม้ว่าระยะทางจะไม่ค่อยเยอะ แต่ความท้าทายของเส้นทางนี้คือการที่จุดชาร์จ DC ไม่ได้อยู่ใกล้นัก จึงต้องเผื่อเวลาและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะการวิ่งขึ้นเนินช้างศึกที่บ้านอีตองปิล็อกนั้น ถือเป็นภารกิจที่ท้าทายทั้งเรื่องสภาพท้องถนนที่วิ่ง เส้นทางที่คดเคี้ยว และระดับความสูง ซึ่งมีผลต่อการใช้พลังงานอยู่มากนะครับ และที่บ้านอีตองปิล็อกนั้น ใช้เครื่องปั่นไฟจ่ายไฟในหมู่บ้าน และมีการตัดไฟหลัง4 ทุ่มแทบทุกวัน ซึ่งเราก็ต้องวิ่งลงไปชาร์จค้างคืนที่เขื่อนเขาแหลมแทนนะครับ ข้อสำคัญอีกอย่าง ตลอดเส้นทางช่วงท้าย พวกเราต้องประเมินระยะห่างจากพื้นผิวที่มีทั้งหิน และหลุมอยู่ค่อนข้างเยอะ และเลือกช่องทางเดินรถ เพื่อให้มีความเสี่ยงที่น้อยที่สุด และในการวัดค่าสุขภาพแบตเตอรี่หากดูตัวเลขที่ทางเรเว่ได้ทำการทดสอบ เมื่อช่วงที่วิ่งไปแล้ว 131,000 กิโลเมตร โดยวัดปริมาณพลังงานที่ชาร์จจากระดับแบตเตอรี่ 2%ไปจนเต็ม 100%หรือชาร์จไป 98%รถรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 60.48 กิโลวัตต์อเวอร์ 98%ก็จะเทียบเท่า 59.27 กิโลวัตต์อเวอร์ แต่รถชาร์จไปได้รวมที่ 57 กิโลวัตต์อเวอร์ หรือ 96.17%ก็เท่ากับว่าสุขภาพแบตเตอรี่ลดลงไป 3.83%และแบตเตอรี่ชุดนี้ชาร์จพลังงานไปรวมทั้งสิ้น 25,443 กิโลวัตต์อเวอร์ คิดเป็นรอบการชาร์จอย่างน้อยที่ 420 รอบแล้วครับ และพวกเราก็มาถึง ทันเวลาได้ชมพระอาทิตย์ตกพอดีครับ ถือว่าพวกเราเป็นกลุ่มแรกที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่วิ่งมาเกิน 100,000 กิโลเมตร นั่งกันมาเต็มคัน ที่สามารถพิชิตเส้นทางนี้ได้ รถรุ่นอื่นๆที่ขึ้นมา ถ้าไม่เป็นปิกอัพขับ 4 ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากนี่แหละครับ จุดนี้อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 986 เมตร โดยเราใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไป 38% เหลือ 25%หรือ 1.79 กิโลเมตรต่อ 1%ก็จะเห็นได้ว่าจากระยะทางที่วิ่ง 68 กิโลเมตร กับ 38%ที่ใช้ไป การวิ่งขึ้นเขาใช้พลังงานมากกว่าการวิ่งเส้นทางปกติค่อนข้างมากครับ ช่วงขาลงเราใช้การกู้คืนพลังงานเป็นหลักที่ความเร็วคงที่ ซึ่งจากระยะวิ่งถึงห้วยเขย่ง เราใช้ไฟไปเพียง 3% ในระยะทางประมาณ 44 กิโลเมตร หรือ 14.67 กิโลเมตรต่อ 1%จะเห็นได้ว่าการใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่มีระบบเบรกกู้คืนพลังงานนั้น นอกจากที่เราจะประหยัดพลังงานช่วงที่ลงเขาแล้ว ยังช่วยถนอมเบรกด้วยครับ หลายคนเคยอาจจะคิดว่าการรับประกันแบตเตอรี่แบบไม่จำกัดระยะทางการวิ่งในจีนนั้นน่าจะดีกว่า แต่จริงๆ แล้ว การรับประกันแบตเตอรี่แบบนี้มีข้อจำกัดหลายอย่าง เช่น ระยะวิ่งต่อปีไม่เกิน 30,000 กิโลเมตร ห้ามใช้ในเชิงพาณิชย์ สิทธิการรับประกันจะอยู่กับเจ้าของมือแรกเท่านั้น และไม่ครอบคลุมการเสื่อมจากการใช้งานปกติครับ
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปกรุงเทพมหานคร บ้านอีต่องปิล็อกนะฮะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับไปยังกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับข้อมูลต่างๆ และมีความสบายใจมากขึ้นนะฮะ จากการที่ทาง BYD เนี่ยได้นำรถทดสอบคันนี้มาวิ่ง จนถึงระยะเกินแสนกิโลแล้วนะฮะ แล้วก็เป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ 160,000 กิโลเมตรนะครับ พวกเราจบทริปกันที่ประมาณ 142,000 กว่ากิโลเมตรนะฮะ แล้วก็จะส่งไม้ถัดๆไปให้กับทีมงานอื่นถัดไปนะครับ จนกว่าจะได้ครบ 160,000 กิโลเมตร ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงเนี่ยยังไงก็ leave comment นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ แล้วก็ใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าอยู่เนี่ย ขับไปแล้วกี่กิโลเมตร มาคอมเมนต์กันด้วยนะฮะ แล้วก็ใช้ไปแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรยังไงบ้างนะฮะ คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะฮะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะ ซับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ออกมานะครับ ขอบคุณมากเลยครับรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ